สวัสดีครับพี่น้องๆพ้อกันตามเคยนะจ้ามื้อนี้พ้อกันตอนเช้าๆของประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สิพาลูกชายออกไปย่างคือกันเนาะจ้ะ เพิ่นน่ะเพิ่นเตรียมตัวเรียบร้อยเนาะจ้ะ เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวใส่หมวก ให้กินนมเรียบร้อยเนาะจ้ะ อาจจะได้ยินเสียงหมาแล่นไปแล่นมาเนาะพี่น้องเพิ่นดีใจเพิ่นสิได้ออกไปย่างแล้วจ้ะ ไปพ้อกันข้างนอกกันเลยจ้า เอมิน มื้อนี้ครบรอบสองเดือนนะคะสองเดือนเต็มแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็สนามเด็กเล่นใกล้บ้านเนาะพี่น้องสำหรับเด็กน้อย แฟนก็ย่างข้างหน้ากับน้องหมานะจ้ะ หิมะละลายแล้วจ้ะแถวบ้านหนู แต่ก่อนนี่หิมะท่วมจักรยานเนาะจ้ะ บ่อนเขตอยู่เขาก็สิบ่ให้แบบสุนัขเหี่ยวเนาะจ้ะ เราก็ต้องจูงเพิ่นดีๆ ขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเมื่อกี้ มีรถมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิย่างขึ้นมาแถวป่าแถวบ้านเนาะพี่น้อง ทางลัดสมัยแต่ก่อนที่ยังเรียนโรงเรียนก็สิย่างมาทางนี้แหละจ้ะไปขึ้นรถไฟกับรถบัส โรงเรียนเก่าเนาะจ้ะ แต่ว่าป่าแถวนี้น่ะมันเป็น มันมันเป็นป่ามันเป็นแบบว่า เอ่อ คือเป็นจั่งใดล่ะทางคนย่างเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีเห็ดดอก เพราะว่าหนูปีที่แล้วเคยมาย่างเบิ่งจ้ะ แต่ส่วนมากเขาสิบ่ค่อยเก็บแถวนี้ เพราะว่า คนเขาสิพาหมามาย่างหลายแหมจ้ะ ย้านแบบ น้องหมาเหี่ยวแหน่ขี้แหน่เนาะจ้ะ ก็เลยถ้าสิเก็บเห็ดต้องออกไปแบบ ชานเมืองข้างนอกเมืองอะจ้ะ นั่นแหละ มื้อนี้มีแดด ตอนที่หนูเบิ่ง พยากรณ์อากาศนั้นเขาบอกว่า วันนี้ไม่มีแดดแต่ว่าจะมีฝนตก แต่ว่าเช้ามาปึ๊บ แดดออกเนาะจ้ะ ประเทศฟินแลนด์เอาแน่เอานอนบ่ได้ สักพักฝนตกสักพักแดดออก <laughs> พู้นน่ะเสียงเครื่องบินเนาะจ้ะ ธรรมชาติดี เดี๋ยวนี้เริ่มนกเริ่มมาแล้วจ้ะ ช่วงหิมะตกสิบ่มีนกเลยพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้หิมะเริ่มละลายแล้ว มันก็เป็นวิวัฒนาการของเขาเนาะจ้ะ นกเริ่มมาแล้ว อากาศดีจั่งซี้ก็สิพาลูกออกมาย่าง ออกกำลังกายไปพร้อมในตัว แต่ก่อนนี่ มีแต่หิมะขาวพัด เดี๋ยวนี้มันละลายปึ๊บมันก็สิเห็นโขดหิน ต่อไปก็สิเห็นหมู่นักเรียน เด็กบอกวัยรุ่นนะจ๊ะ ย่างเล่นแหน่แล้วก็พากันนั่งเล่น น่าอยู่เนาะพี่น้อง ธรรมชาติ มื้อนี้ก็ประมาณ ห้าองศาเนาะจ้ะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็สิออกมาย่างกับแฟนบ่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเริ่มย่างสะดวกแล้ว แต่ก่อนนั้นที่ว่าหิมะหลายนั่นรถ รถยู้ของเนี่ยของเด็กน้อยมันยู้ยากแล้วจ้ะ ใบหมอกใบไม้เริ่มสีเขียว งาม ต่อไปข้างทุ่งข้างทางก็สิมีแต่หญ้าสีเขียวดอกบงดอกไม้นะจ๊ะ ดอกไม้ฟันสิงโต นั่นน่ะก็โรงเรียนนะจ๊ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าถ้า ถ้าเทียบมาย่างกับแฟนก็ สิย่างโดนแน่เนาะจ้ะ ส่วนมากก็ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีจั่งซี้แหน่ แต่ถ้าแฟนมาย่างคนเดียวก็ประมาณยี่สิบนาทีเนาะจ้ะ เมื่อกี้ทางชันเนาะพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะ อันตราย อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อนั้นถ่ายกลางคืนนะเบิ่งเด้อจ้ะ อาจสิมืดแหน่มื้อนี้ตอนเช้าๆก็พี่น้องเบิ่ง มันก็บ่ได้เป็นตาน่าย้านเนาะจ้ะ อือ อันนี้ก็พวกแบบว่าอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะ อพาร์ตเมนต์ที่เขาสร้างใหม่แต่ก่อนบ่มีดอกจ้ะ แต่ก่อนที่หนูมาอยู่ใหม่ใหม่เขายังบ่ได้ก่อสร้าง ตอนนี้เขาก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย คนก็ย้ายเข้ามาอยู่เนาะจ้ะ มันก็บ่ได้น่าย้าน เงียบ เพราะว่า เด็กน้องเด็กน้อยไปโรงเรียน เพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์ เด็กไปโรงเรียน แต่ว่าเด็กอยู่นี่เขาเรียนบ่เต็มมื้อนะจ๊ะ บางคนเขาก็เรียนเก้าโมงถึงเที่ยง บางทีก็เรียนเที่ยงถึงบ่ายสามซี้ แล้วแต่โรงเรียนเนาะจ้ะ เขาสิมีตารางโรงเรียนมา เพราะว่าบางเทื่อนี่เราย่างอยู่ดีดีนี่เห็นนักเรียนเลิกเรียน ตอนเที่ยงนี่บ่ต้องแปลกใจเนาะจ้ะ เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าบ้านเรา บ้านเราอาจจะเรียนเต็มมื้อเนาะจ้ะ แปดโมงเลิกบ่ายสามหรือสี่โมงแลงซี้ แตกต่างกันไปเนาะจ้ะ อืมพี่น้อง <coughs> เครื่องบินก็สิบินซุมื้อซุมื้อ พอดีที่ย่างมื้อนี้นำเพราะว่าสิไปซื้อของอยู่ห้างนำจ้ะ ห้างใกล้บ้านสิไปซื้อต้นหอม สิต้มกระดูกหมูเด้อจ้ะ กินข้าวเช้า ปุ๊บปุ๊บอันนี้โรงเรียน โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆบ้านเด้อจ้ะ โรงเรียนประถม ส่วนมากประเทศนี้โรงเรียนประถมโรงเรียนเด็กน้อยสิหลาย เยอะมาก อาศัยว่าอยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะ นี่เด้เขาสิล้อมรั้วไว้โรงเรียน นี่ก็อพาร์ตเมนต์ใหม่นะจ๊ะ เสียงอีกา พู้นน่ะ ต้นไม้กำลังออกอันนั้นแล้วพี่น้อง ออกไอ้กิ่งก้านใบมันจ้ะ อันนี้พี่น้อง มันจะเป็นตุ่มๆ So much bird อีกาหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปกินเนาะจ้ะ สิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่ง การเปลี่ยนแปลงไปแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะจ้ะ แต่ว่าประเทศฟินแลนด์นี่ส่วนมากสิฝนตกดีจ้ะ แต่ว่าฝนตกนี่ก็คือตกบ่โดน บางมื้อก็ตกชั่วโมงหนึ่งสามสิบนาทีแหน่ สิบนาทีแหน่จ้ะ แล้วหายไป บ่ายบ่ายก็ตกอีกเทื่อแล้วก็แดดออก ในช่วงฤดูร้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปห้างก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้แฟน แฟนกับน้องหมาเพิ่นท่าเข้าห้างแล้วจ้ะ เพราะว่ามันมีหมาอยู่ตรงพู้น เดี๋ยวให้เบิ่ง พู้นเด้ ตัวสีขาวๆนะจ๊ะ ซุเทื่อหมู่เจี๊ยบมาสิเอาหมาไปผูกไว้บ่นั้นเนาะจ้ะ ก็เลยตอนนี้ต้องท่าก่อน <laughs> อันนี้ เครื่องบิน เพราะว่าบ้านอยู่บ่ได้ไกลจากสนามบินเนาะจ้ะ ที่เคยบอกพี่น้อง ง่ายต่อการเดินทาง ถ้าสิเดินทางไป เอ่อ สนามบินก็แค่นั่งรถไฟเนาะจ้ะ สามต่อถึง บ่ไกลเนาะจ้ะ อันนี้ น้องอายเพิ่นก็ท่า เอมินก็อยู่ข้างในเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็บ่แม่นว่าบ่มีอากาศเข้าเนาะจ้ะ นี่ อากาศสิเข้าตรงนี้ นี่เด้ ก็สิเฮ็ดให้บ่ร้อนเนาะจ้ะ ตอนแรกหนูก็บ่รู้ดอกว่ามันมีบ่อนนี้เฮ็ดให้อากาศเข้า ถามแฟนว่าถ้าเธอไม่กลัวเหรอลูกร้อนเดี๋ยวก็หายใจไม่ออก ว่านี่ไงเธอก็ดูตรงนี้สิ นั่นเด้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้ก็ได้ถึงห้างแล้วพี่น้อง ย่างเบิ่งผักชีเนาะจ้ะ โอ้ ต้นหอม ผักชี ต้นหอม ต้นหอม เออ อุ๊ย แถวบ้านเขามีพริก พริกไทยมาขายจ้ะพี่น้อง พริกแบบเรา You want something? เดี๋ยวนี้ห้างใกล้บ้านเขาใกล้เอาของแบบของคนไทยที่มักกินเอามาขายเนาะจ้ะ พวกพริก พวกตีนไก่ก็มี ปลานิลก็มีพี่น้อง เจริญแล้ว แต่ก่อนบ่มีเนาะจ้ะ อันนี้โซนพวกเบคอน อยู่นี่ใกล้สิถึงวันอีสเตอร์แล้วเนาะพี่น้อง วันไข่ นี่เด้ เขาจะเอาไข่มาขาย You want something? ฮะ You want something?
You want that hide for you
No, I don't want.
in in one raspberry. You take this one and you put somewhere in room and you some daughter go look.
แฟนบอกว่าถ้าซื้อ ถ้าบ้านใดมีลูกแล้วส่วนมากเขาสิซื้อไข่ในหมู่นี้แหละ แล้วเอาไปซ่อนไว้ในห้องเนาะจ้ะ แล้วก็ให้ลูกหา <laughs> ตอนนี้กำลังหาว่าไปซื้อหยังดี ซื้อ อ๋อ ซื้อขนมนี่มันมีไส้ วานิลลา วานิลลาครีม อันนี้ก็โซนเนื้อนะจ๊ะ แล้วโซนเนื้อ ปิ้งไก่น้อยจ้ะ กำลังคิดว่าจะทำอะไรดี โอเคจ้ะ เนื้อไก่ อันนี้ก็ซูชิ แต่ส่วนมากไปกินอยู่ร้านดีกว่าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันก็สำหรับคนที่แบบว่าเขาเลิกงานมาแล้วก็ หาอะไรกินง่ายง่ายเนาะจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาซื้อของก่อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วเนาะพี่น้อง ได้นม อ่า แล้วก็ขนมให้หมานะจ๊ะ เรียบร้อย ไปแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า